เชี่ยแม่งโคตรหล่อ ไปเราขึ้นรถกลับกันดีกว่า เอ้ยอะไรอ่ะ
ขโมยดิ
ไปไหน
คนขับลองข้างล่าง
ไปด้วยไปด้วย
นี่ขอก็ไม่ขอแล้ว
พี่เขาบอกไปได้เลย
ขับยากเหมือนกันนะ
ซิ่งหน่อยใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้เปลี่ยนจากบ้านเราก็มีชุดกระจังหน้าแหละ
อืม
แล้วใส่ลิ้นเพิ่มโป่งแล้วก็ไฟท้ายภายนอกนะที่เห็น
อืม ชุดกระจังหน้าเป็นตัว R ก็คือเป็นตัว GTR เหรอครับ
เป็นตัว GTR ครับ เป็นตัว 2000 GTR
อืม มันก็จะเฉียวกว่าโฉบเฉี่ยวใช้ไรกว่า
ใช่ครับ ดูมันดุดันกว่า
อืม ใส่ลิ้น
ถ้าบ้านเราจะเป็นกระจังหน้ากระดูกนะ กระดูก เป็นทรงกระดูก
อันนี้ก็ใส่ลิ้นเพิ่มเข้าไป
ใส่ลิ้นเพิ่มเข้าไป
มาแต่งเป็นแบบสีญี่ปุ่นเลย ญี่ปุ่นเขาเล่นกันไหมครับสี่ประตูแบบนี้ หน้าสั้น
ไม่ค่อยมีเลย ญี่ปุ่นเองอ่ะเขาไม่ค่อย ตัวหน้าสั้นญี่ปุ่นเองกลับไม่ค่อยมีขาย
งั้นแสดงว่าถ้าหน้าสั้นญี่ปุ่นมันน่าจะเป็นราคาที่สูงกว่า
ก็น่าจะหายากกว่า
อืม
ตัวที่ญี่ปุ่นก็ส่วนที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นหน้ายาวทั้งหมด แต่ว่าหน้ายาวก็จะมีหลายอีกเนาะถ้าเป็นตัว GTR หน้ายาวญี่ปุ่น
อืม
อะไร
4ประตู
ข้างในมีอะไร
ก็หายากเครื่อง20
คือ รถมันหายากใช่ไหม
อืม
เขาก็มาทำเล่นแบบ
ตัวนี้น่าจะเป็นก่อนตัวนี้หลังตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมพี่
ตัวนี้
ข้างในแบบซิ่งแล้วอะ
หลังปีหลัง
อืม
ลงพีระลงอะไรเนี่ยโอ้โห
ใช้ชื่อ Datsun Skyline รุ่นแรก ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น
เป็นรุ่นแรก
Prince Skyline
บิสกายไลน์
รหัสมันC10
C10 C10
C10 ก็จะแบบว่าทำเป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะคันนี้เป็นซิ่งๆไม่ได้เก็บเนี้ยบมากขนาดแบบ
ไฟท้ายก็เป็น GTR
เนาะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้ก็แบบว่ามันๆหน่อยสนุกสนุก
เนี่ยอันนี้เป็นไฟ TR
ไปใช้
เรื่องของเรื่องคือขี้เกียจตามอะไร
อืมน่าจะแพงแพงและหายาก
<laughs> ขี้เกียจตามบ้าน
ต้นผมไปเห็นจอดอยู่ข้างทางอยู่คันหนึ่งเนี่ยผมไปจีบ
จัดมา จัดมา
<laughs> เห็นมาล่าสุดเลย2-3 วันนี่เอง
ต้องมีนี่ด้วยนะ ต้องมีซากุระห้อย ล้อนี่มันปีไหนพี่
อ๋อ อันนี้ล้อเก่านะ
อืมราคาก็
เก่าแต่ก็ยังไม่ได้เก่ายังไม่ได้ปั๊มก้านเป็นใหม่ ถ้าเก่าจริงมันต้องปั๊มก้าน
แพงแล้วครับพี่
รอเก่า
ใส่โป่งโอ้คันนี้มันดูลงตัวเลยนะมันดูจิ้มลิ้มน่ารักก็มันดูเท่แบบ นานๆทีเห็นอะ
แล้วขับดีด้วยนะ เดี๋ยวขับให้นั่งก็ได้
ขับดีด้วยเหรอพี่
นั่งดีด้วย
แล้วผมจะนั่งตรงไหนครับพี่
ช่วงล่าง นั่งพื้น
ล้อไทอาร์
อ่ะเบาะบายอุบล
พื้น
นี่คือรถพี่ต้นเขามีแบบว่าหลายคันมากนะครับเขาเวียนกันขับอาทิตย์อาทิตย์ต่ออาทิตย์อาทิตย์ต่ออาทิตย์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ก็เลยแบบว่า
ดูภายในนะฮะคันนี้
ขับมาออกมาไว้ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วคันนั้นขับไหมพี่เชอรี่
อื้อหือ
ขับไปก่อนหน้านั้นแล้วครับเดี๋ยวก็รอเวียนเอาชุดในออกมา แล้วก็เอาชุดนอกเข้าไปเก็บ
แล้วเป็นยังไงพี่เอาออกข้างใน
สุดยอด Skyline ภายในมันแบบดีมากนะ
โอเค เดี๋ยวเราจบคลิปนี้ที่สองอันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมดูคลิปคันอื่นที่มีหลายคันเลยข้างใน
โอ้โห
เดี๋ยวบุกบ้านเขาเข้าไปแล้วก็
เบาะแม่งเหมือนสปูนเลยว่ะ
ไม่รู้ว่าตามดูแล้วกันนะนี่มัน10 นาทีแล้วอ่ะก็เดี๋ยว ไว้ไปดูคลิปต่อไปแล้วกัน
นั่นแหละ
ไปแล้วครับ
ก็ตาม วิจัยฝุ่นพูดนั่นแหละ <laughs> ครับ
ง่ายนะ
ครับ
ง่ายจังเลยนะ
ร่วมกันได้ครับ
แน่นแล้วพี่
ได้แล้ว อ๋อเปิดพัดลมเปิดพัดลมก่อนเปิดพัดลม พัดลมอากาศ
ยังไม่น่าแรงเลยทรง
นี่นั่งกัน3 คนแล้วเนี่ย
สามคนสามคน
ข้างในยาววะทางข้างในอ่ะ
ข้างในยาวแต่เป็นหมู่บ้าน ก็ไปได้อยู่ขวาดีกว่า
มาดีกว่า
เออ ได้เลยเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ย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 
ได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องจัด
เอาเรื่องเอามาจับแล้ว
ดึงจัด
ดีไม่เอาแล้ว40นะเว้ยนี่เอามาเล่นกันที่40นะเว้ย
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย50 ปีต้องมี
50 ปีอ่ะ มันไม่ได้แรงเหมือนรถใหม่เว้ยวัดแต่ว่า มันก็ถือว่าแรงในยุคนั้นอ่ะ
ก็จริงอันนี้คือเครื่องเดิมเขาใช่ป่ะ
เครื่องเดิมเอ้ยไม่อันนี้วางกันเป็น L แล้วคันเนี้ย
อ๋อ
ช่วงล่างดีหมดเลยนะ ขับดีกว่า510กูอีกอ่ะ
ถ้าเปลี่ยนยางใหม่นี่เฟี้ยวเลยนะ
เออ
นี่มันคือ Skyline ตัวแรกใช่ป่ะ
ไม่ใช่ จริงๆ Skyline มันมีตั้งแต่ปริ้นมาเว้ยคันนี้ไม่ใช่รุ่นแรกแต่ว่า
อ๋อ
รถไหนวะเนี่ยกู แต่ว่ามันเป็นรุ่นที่เริ่มเป็นดัตสัน ก่อนหน้านี้จะเป็นปริ้นสกายไลน์
อ๋อเริ่มเป็นดัตสันเนาะเออเออเข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่ กลับรถยังไงวะเนี่ยกูไม่อยากขับมาไกลเลยอ่ะ
มันน่าจะกลับยากๆหน่อย
กลับรถ
ที่มันโคตรหล่อ ไปเราขึ้นรถกลับกันดีกว่า แรป
ไอ้เกียร์ไม่เข้าวะ เอาละงงว่ะ
โคตรหล่อ
หล่อไหม
หล่อมาก ข้างนอกยังอย่างเฟี้ยวอ่ะ รถ50 ปีขับได้ขนาดนี้ก็โอเคนะ
ใช่สุดยอด
น่าโอเคปะ
เออ กลัวรถเขาพังเนี่ยหรอ
เออที่นั่งผู้บริหาร อ๋อเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
ไม่แต่เป็นรถที่ขับเล่นเพลินนะ
เพลินเพลิน
ใช่
ขับสนุกอ่ะช่วงล่างโอเคเลยอ่ะ
ดีกว่าช่องเรามึงวะ
ใช่ <laughs> ดีกว่า EF อีก
feeling คนนั่งไม่เป็นนี้ ได้อยู่
นุ่มอยู่นุ่มนุ่มนุ่มหนึบ
อุ้ยขูดนิดหน่อย
อุ้ยมีนิดนึงมีนิดนึง
มันว่ะ
ดีว่ะ
ขาย 510
กูเคยมี C10 คันหนึ่งเว้ย แต่เป็นเครื่อง SR
เอาก็แรงดิ
SR เกียร์ธรรมดา โหนานแล้วเกิน10 ปีแล้ว
แต่ดูระยะหัวพี่ถึงเบาะนี่แม่งก็ นี่คือเบาะต่ำสุดยังเนี่ย อ๋อพี่เขาทำเบาะขึ้นมา
บอกมันเล็กไปหน่อย
เออ มันต้องแบบเบาะอยู่ที่ไซส์นะ
เนี่ยดีนะ
อือหือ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  ยังโหด
ชอบว่ะ คิดถึงแล้วว่ะ มันเก่าๆเลยว่ะ
ความหลังกลับมาเลยอ่ะ
แต่คาบูมันจะแบบเร่งวอดๆหน่อยเว้ยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นคาบูโซเล็กอะเนาะ
ทำไมอ่ะคาบูโซเล็กแล้วทำไมอ่ะ
มันจะเร่งมันจะวอดๆหน่อยวอดแล้วก็มันจะไปอ่ะ
อ๋อ
มันจะบอดแป๊บหนึ่งเนี่ย
ใช่ใช่แต่ว่าปลายๆมันจะเดินดีเว้ย แต่เราไม่กล้าขับขนาดนั้นไง
พอแล้วพอแล้ว
ขับดีจังเลยอ่ะ ขับดีจังเลย
เป็นจังซี่ โคตรเท่